หมอกบางๆปกคลุมเหนือหมู่บ้านเล็กๆริมแม่น้ำโขง เสียงระฆังจากวัดบนเนินเขาดังแผ่วเบา และกลิ่นหอมของข้าวสุกลอยมาตามลม นิดาเดินฝ่าฝนตกปรอยๆไปตามถนนดิน เธอกอดลูกชายวัย5 ขวบแน่นไว้ในอ้อมแขน ดวงตาเธอสั่นไหวแต่ยังคงเดินไปข้างหน้า ในมืออีกข้างเธอถือจดหมายที่เปียกน้ำฝน บนซองนั้นเขียนเพียงชื่อเดียว ศศิ ผู้หญิงที่เธอไม่เคยพบแต่รู้ว่าเป็นภรรยาของชายคนเดียวกัน หัวใจของนิดาเต้นแรงจนเธอรู้สึกได้ถึงเสียงสะท้อนในหู ฝนเริ่มตกหนักลงราวกับท้องฟ้าร้องให้แทนเธอ ศศินั่งอยู่ในบ้านไม้หลังเก่า หน้าต่างเปิดไว้ให้ลมพัดเข้ามา เธอกำลังซักผ้าเสื้อของสามีที่หายไปในสงคราม เสียงน้ำหยดจากราวตากผ้าฟังคล้ายเสียงนาฬิกานับเวลาที่ไม่เคยหยุด เมื่อเสียงเคาะประตูดังขึ้น ศศิหยุดมือและมองไปยังเงาร่างที่ยืนอยู่หน้าบ้าน หญิงสาวในเสื้อเปียกฝนกอดเด็กชายแน่น และสายตานั้นเต็มไปด้วยความกลัวและเศร้า ทั้งสองสบตากัน ไม่มีคำพูดใดออกจากปาก เพียงเสียงฝนตกกระทบหลังคาไม้ดังรัว และกลิ่นดินเปียกโชยเข้ามาแรงขึ้น นิดาส่งจดหมายให้ศศิด้วยมือที่สั่น ศศิเปิดซองช้าๆอ่านทีละบรรทัด คำพูดของสามีในจดหมายนั้นราวกับมีชีวิต บอกถึงความรักความเสียใจและความลับที่ไม่มีใครรู้ ศศิหันกลับมามองเด็กชาย ในแววตาของเขามีบางสิ่งที่คุ้นเคย เธอรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบแน่น และเสียงฝนข้างนอกดูเหมือนจะเงียบไปทันที แสงฟ้าผ่าจากท้องฟ้าแวบเข้ามาในห้อง ใบหน้าของทั้งสองสว่างวาบ ศศิยื่นมือไปแตะแก้มของเด็กชาย และในวินาทีนั้นเองเธอเห็นภาพของสามีซ้อนทับอยู่บนใบหน้าเขา เสียงสายฟ้าฟาดดังขึ้นอีกครั้ง เด็กชายสะดุ้งร้องไห้ นิดากอดลูกไว้แน่นกว่าเดิม และศศิก็ทรุดตัวลงกับพื้นมือยังคงจับจดหมายไว้แน่น เสียงหัวใจทั้งสามเต้นแข่งกับเสียงฝน และในห้วงวินาทีนั้นความจริงทั้งหมดเริ่มเปิดเผย ลมหายใจของศศิขาดห้วง มือที่กำจดหมายสั่นจนกระดาษแทบขาด นิดามองเธอด้วยสายตาววอน แต่ไม่กล้าเอ่ยคำใด เสียงร้องของเด็กชายสะท้อนก้องในห้องไม้ ศศิเงยหน้าขึ้นน้ำตาไหลอาบแก้ม เธอถามด้วยเสียงสั่น ลูกของเขาใช่ไหม นิดากัดริมฝีปากแน่น เธอพยักหน้าเพียงเล็กน้อย เสียงสะอื้นของเธอหลุดออกมาเบาๆ เหมือนเสียงของลมที่หลงทางในหุบเขา ศศิลุกขึ้นยืน ดวงตาแดงช้ำแต่เต็มไปด้วยความสงบเยือกเย็น เธอเดินเข้าไปหานิดาอย่างช้าๆ ฝีเท้าแต่ละก้าวดังชัดในความเงียบ เธอยื่นมือออกไป แตะหัวของเด็กชายที่ยังร้องไห้ เขามีตาเหมือนพ่อของเขาเลย เธอกล่าวเบาๆ น้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยทั้งความรักและความเจ็บปวด นิดามองหญิงตรงหน้า ไม่ใช่ศัตรูอีกต่อไป แต่เป็นผู้หญิงที่ถูกสงครามพรากความสุขไปเช่นกัน ข้างนอกฟ้าร้องอีกครั้ง ต้นไม้ไหวแรงจนใบปลิวเกลื่อนพื้น เสียงเครื่องบินทหารดังไกลๆจากทิศเหนือ ทั้งสองเงยหน้าขึ้นมองผ่านหน้าต่าง ความกลัวแผ่ซ่านทั่วร่าง และเด็กชายกอดแม่แน่นขึ้นศศิรีบปิดหน้าต่าง เธอหันกลับมามองรอยน้ำตาของนิดา อยู่ที่นี่ก่อนเถอะ เธอกล่าว อย่าออกไปตอนนี้เสียงนั้นไม่ใช่ฝน ทันใดนั้นเสียงระเบิดดังขึ้นจากฝั่งแม่น้ำ แรงสั่นสะเทือนทำให้ผนังบ้านสะเทือน จานตกแตกกระจายบนพื้น และไฟจากเตาเริ่มลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว นิดารีบอุ้มลูกไว้ในอ้อมแขนศศิวิ่งไปคว้าถังน้ำ เสียงร้องของผู้คนจากนอกบ้านดังขึ้น หมู่บ้านทั้งหมู่เหมือนถูกกลืนไปในเสียงไฟและควัน แสงเพลิงสะท้อนบนใบหน้าทั้งสอง เงาของพวกเธอเต้นระยับบนผนังไม้ศศิหันมามองนิดาอีกครั้ง สงครามพรากเขาไปจากเรา เธอกล่าวเสียงแผ่ว แต่เราจะไม่ให้มันพรากลูกไปด้วย เสียงระเบิดอีกลูกดังขึ้นใกล้กว่าเดิม พื้นบ้านเริ่มสั่นจนข้าวของตกกระจาย ทั้งสองหญิงจับมือกันแน่น และมุ่งหน้าออกไปในฝนที่ตกหนักกว่าเดิม สายฟ้าฟาดลงบนต้นไม้ใหญ่ข้างลำธาร ไฟลุกพรึบขึ้นสว่างทั้งฟ้า กลิ่นไหม้และกลิ่นดินผสมกันจนหายใจแทบไม่ออก แต่พวกเธอยังวิ่งต่อไปเพราะมีเพียงสิ่งเดียวที่ต้องรักษาไว้ เสียงฝนกระหน่ำใส่หลังทั้งสองหญิง เส้นผมเปียกแนบหน้า เด็กชายซุกหน้ากับไหล่ของแม่ร้องไห้อย่างกลัวสุดขั้ว แต่แขนของนิดายังโอบไว้แน่นไม่ยอมปล่อย พวกเธอวิ่งฝ่าความมืดมาจนถึงลานกว้างกลางหมู่บ้าน ไฟจากบ้านหลายหลังลุกเป็นเปลวสีส้ม ควันดำหนาทึบลอยขึ้นปกคลุมท้องฟ้า เสียงร้องของคนบาดเจ็บดังสะท้อนอยู่ทุกทิศศศิหันมามอง ใบหน้าของเธอเปื้อนเขม่าวควันแต่แววตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เราต้องไปที่วัด เธอตะโกนท่ามกลางเสียงระเบิด ตรงนั้นอาจยังปลอดภัย นิดาพยักหน้าทั้งคู่รีบลากกันไปตามทางดิน เท้าเปล่าของพวกเธอเหยียบลงบนโคลนที่ลื่น เสียงหอบหายใจดังชัดเจนในความมืด ทุกย่างก้าวคือการต่อสู้กับความกลัว เมื่อถึงเชิงบันไดหินของวัด ระฆังใหญ่สั่นเพราะแรงสะเทือนของระเบิด เสียงโลหะกระทบกันดังก้อง เด็กชายร้องไห้หนักขึ้นจนแทบขาดใจ ศศิอุ้มเขาขึ้นกอดแน่นไว้กับอก เธอพาเขาขึ้นบันไดทีละขั้นด้วยแรงทั้งหมดที่มี นิดาตามหลังมาใบหน้ามีเลือดซึมจากบาดแผลบนขา แต่เธอไม่หยุดเดินแม้เพียงวินาทีเดียว เมื่อถึงศาลาเก่าบนยอด ไฟจากหมู่บ้านส่องขึ้นมาจนมองเห็นเงาเปลวบนผนังวัด พระพุทธรูปทองเหลืองสะท้อนแสงราวกับจะร้องไห้ และในเงานั้นทั้งสองหญิงยืนเคียงกัน เสียงเครื่องบินยังวนอยู่เหนือหัวศศิพยายามกลั้นน้ำตาแต่ลมหายใจของเธอสั่น นิดาวางเด็กลงข้างตัวแล้วพูดเสียงแผ่ว เขาบอกว่าเราจะได้อยู่ด้วยกันอีกครั้งหลังสงครามจบศศิหลับตาน้ำตาไหลเงียบ เธอจับมือของนิดาแน่น บางทีเขาอาจไม่รู้ว่าสงครามไม่ได้จบง่ายขนาดนั้น ทันใดนั้นเสียงหวีดของระเบิดลูกใหม่ดังแหวกอากาศ พื้นสั่นสะเทือนแรงจนฝุ่นร่วงจากเพดานศศิคว้าเด็กเข้ามากอดไว้ และในแสงวาบของเพลิงที่ลุกขึ้นกลางหมู่บ้านด้านล่าง พวกเธอเห็นเงาของชายในเครื่องแบบ เดินฝ่าควันไฟขึ้นมาทางวัด ร่างนั้นเดินช้าแต่มั่นคง และใบหน้าที่ปรากฏในแสงฟ้าผ่าทำให้เลือดในกายของพวกเธอเย็นเฉียบ ร่างนั้นเข้าใกล้ทีละก้าว เสียงรองเท้าทหารกระทบพื้นหินดังชัดในความเงียบ ไฟจากหมู่บ้านด้านล่างส่องให้เห็นใบหน้าเขาชัดเจน เป็นใบหน้าที่ทั้งศศิและนิดารู้จักดีเกินไป ชายคนนั้นคืออาทิตย์ สามีที่ทั้งสองเคยรัก ผู้ชายคนเดียวกัน คนที่สงครามพรากเขาไปแล้ว ส่งเขากลับมาพร้อมเงาแห่งความเปลี่ยนแปลง เสื้อทหารของเขาขาดเป็นรอยไฟไหม้ ใบหน้ามีรอยขีดข่วนและคราบเลือดแห้ง ในดวงตาไม่มีประกายอบอุ่นเหมือนก่อน มีเพียงความว่างเปล่าลึกจนดูเหมือนไม่ใช่คนเดิม อาทิตย์ศศิเรียกชื่อเบาๆ เสียงเธอสั่นจนแทบไม่ออกจากลำคอ นิดาก้าวถอยหลังกอดลูกไว้แน่น หัวใจของเธอเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิดออกมา ชายคนนั้นหยุดอยู่ตรงหน้าพวกเธอ สายตาของเขามองเด็กชายอย่างนิ่งงัน เขาเอื้อมมือออกไปช้าๆ แต่ในมือข้างนั้นยังถือปืนอยู่ศศิรีบขยับเข้าขวาง อย่าทำอะไรพวกเรา เสียงของเธอแข็งขึ้น น้ำตาไหลอาบหน้าแต่สายตา ยังคงไม่ละจากเขา เราคิดว่าเธอตายไปแล้ว อาทิตย์หายใจแรง เขามองรอบๆเหมือนไม่แน่ใจว่าฝันหรือจริง ฉันกลับมาแต่ไม่มีใครเหมือนเดิมอีกแล้ว เขากล่าวเสียงต่ำ สงครามไม่ให้ฉันกลับมาในแบบเดิม เสียงระเบิดอีกลูกดังขึ้นไกลๆสะเก็ดไฟสะท้อนในดวงตาของเขาศศิยับเข้าใกล้ทีละก้าว นิดามองภาพนั้นด้วยความหวาดหวั่น อาทิตย์ลดปืนลงช้าๆ มือสั่นเล็กน้อย เขามองเด็กชายอีกครั้ง แววตาที่เคยแข็งกร้าวเริ่มสั่นไหว ลูกของฉันเหรอ เขาถามเสียงแผ่ว นิดามองเขาน้ำตาไหลเงียบ ไม่มีคำตอบมีเพียงเสียงฝนตกกระทบหลังคาศาลา อาทิตย์หลับตาสูดลมหายใจลึกแล้วทรุดลงกับพื้น เสียงร้องของเด็กชายดังขึ้นอีกครั้ง เขาวิ่งเข้าหาชายคนนั้นโดยไม่รู้ความจริงทั้งหมด อาทิตย์อุ้มเขาไว้ในอ้อมแขน มือที่เคยถือปืนกลับกอดลูกแน่นแทน ศศิมองภาพนั้นน้ำตาไหลริน แต่ในความอบอุ่นนั้นมีบางอย่างแปลกไป อาทิตย์มองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสับสน แล้วกระซิบเบาๆว่า พวกเขาตามมา พวกเขาไม่ให้ใครหนีออกไปได้ ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าหนักหลายคู่ดังขึ้นจากทางบันไดวัด เสียงโลหะกระทบกันเป็นจังหวะ ไฟจากหมู่บ้านสะท้อนบนหมวกเหล็กและปืนในมือพวกเขา และเงาของทหารกลุ่มนั้นก็ค่อยๆปรากฏขึ้นในความมืด ศศิรีบหันไปมองทางบันไดหิน เงาทหารหลายคนกำลังเดินขึ้นมาช้าๆ เสียงฝนตกกระทบกับหมวกเหล็กของพวกเขา เป็นจังหวะหนักแน่นเหมือนเสียงนาฬิกานับถอยหลัง นิดากอดลูกไว้แน่นจนแขนสั่น อาทิตย์ลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว เขายกมือขวาขึ้นส่งสัญญาณให้พวกเธอถอยไปหลังเสาศาลา อย่าขยับจนกว่าฉันจะบอก เสียงเขาแผ่วแต่หนักแน่น ศศิไม่กล้าหายใจ เธอมองชายที่เธอรักและเกลียดในเวลาเดียวกัน ฝนไหลตามขอบหน้าของเขาเหมือนน้ำตา เงาร่างของอาทิตย์ตั้งตรงอยู่ท่ามกลางแสงฟ้าผ่า เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา ทหาร3คนในชุดเปียกฝนโผล่ขึ้นมาถึงชั้นศาลา ใบหน้าพวกเขาแข็งกร้าวเต็มไปด้วยโคลนและเหงื่อ ปืนในมือชี้ตรงไปที่อาทิตย์ อาทิตย์คำสั่งจากหน่วย หนึ่งในพวกนั้นตะโกน นายทรยศต่อกองร้อยนายพาเชยหนี ศศิชะงักหันไปมองเขาด้วยความตกใจ อาทิตย์หายใจแรงดวงตาเขาเข้มขึ้นทันที พวกเขาไม่ใช่เชลย เขาตอบเสียงต่ำ พวกเธอคือคนที่สงครามทำร้ายมากพอแล้ว เสียงคลิกจากปืนดังขึ้น นิดาร้องออกมาอย่างไม่ตั้งใจ อาทิตย์ขยับตัวเร็วราวสายฟ้า เสียงปืนระเบิดขึ้นในวัดเสียงสะท้อนก้องไปทั่วหุบเขา กลิ่นดินปนกับกลิ่นดินปืนลอยอบอวน ศศิรีบเอามือปิดปากลูกไว้ แสงไฟจากหมู่บ้านยังคงวูบไหวด้านล่าง แต่ภายในศาลาทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่งชั่วขณะ อาทิตย์หันมามองพวกเธอ บนแขนของเขามีเลือดซึม แต่สายตาเขายังนิ่งมั่นคง หนีไปทางหลังวัดมีทางลงสู่ลำธาร และเธอล่ะ ศศิถามเสียงสั่น อาทิตย์ยิ้มจางๆ ฉันต้องหยุดพวกเขาไว้ไม่งั้นไม่มีใครออกจากที่นี่ได้ เสียงฝีเท้าอีกหลายคู่ดังขึ้นจากด้านล่าง ศศิจับมือนิดาแน่นทั้งสองมองหน้าเขาอีกครั้ง ก่อนจะอุ้มเด็กวิ่งฝ่าความมืดไปทางด้านหลังของศาลา อาทิตย์หันกลับไปหาทหารที่เหลือ ควันจากปืนลอยอยู่รอบตัวเขา เขายกปืนขึ้นอีกครั้ง แต่แววตาในตอนนั้นไม่ใช่ของทหารอีกต่อไป มันคือสายตาของพ่อที่ต้องการปกป้องครอบครัว เสียงปืนดังสนั่นอีกครั้ง และเสียงกรีดร้องของใครบางคนแทรกเข้ามาในสายฝนศศิหยุดชั่วขณะหันกลับไปมองจากเงามืด เธอเห็นแสงไฟวาบสุดท้ายก่อนทุกอย่างดับลงในความเงียบของค่ำคืน กลิ่นควันยังคงอบอวลเสียงฝนค่อยๆเบาลง และเสียงร้องของเด็กชายก็แผ่วลงเหลือเพียงเสียงสะอื้นเบาๆศศิและนิดามองหน้ากัน ทั้งคู่รู้ไม่มีทางกลับไปเหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ข้างหน้าของพวกเธอยังมีทางหนึ่งที่ต้องเดินต่อไป ทางที่เริ่มต้นจากเลือดและฝน ลมเย็นจากภูเขาพัดผ่านต้นไม้ใหญ่หลังวัด กลิ่นฝนยังคงคลุ้งในอากาศศศิอุ้มเด็กชายไว้แนบอกเด็กหลับไปด้วยความเหนื่อยล้า นิดาเดินข้างเธอมือยังคงสั่นจากสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น ทั้งคู่เดินเลียบกำแพงหินไปจนถึงทางลงสู่ลำธาร เสียงน้ำไหลดังใสสะอาด แต่ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความกลัวว่าจะได้ยินเสียงปืนอีกครั้ง แสงไฟจากหมู่บ้านยังคงสะท้อนอยู่ไกลๆหลังม่านฝน เมื่อถึงริมลำธาร นิดานั่งลงปล่อยน้ำตาให้ไหลโดยไม่พูดสักคำศศิเงียบเธอเอามือแตะไหล่นิดา แววตาทั้งสองเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีใครกล้าตอบ เธอคิดว่าเขายังอยู่ไหม นิดาถามเสียงแผ่วศศิหลุบตาลงมองกระแสน้ำที่ไหลผ่าน ฉันไม่รู้ เธอตอบ แต่บางสิ่งบอกฉันว่าเขาเลือกที่จะอยู่ตรงนั้นเพื่อให้เรารอดออกมา เสียงฟ้าร้องเบาๆดังก้องจากไกลๆ เด็กชายขยับตัวในอ้อมแขนมองขึ้นมาด้วยตาใสๆ แม่พ่อจะกลับมาหาไหม เขาถามเสียงสั่น คำถามนั้นเหมือนมีดแทงเข้าในหัวใจของทั้งสองหญิงศศิฝืนยิ้มลูบหัวเด็กเบาๆ พ่ออยู่ในใจเราเสมอ เธอตอบช้าๆ แต่ในแววตาเธอมีบางอย่างที่แตกสลาย นิดาก้มหน้าลงมือกำชายผ้าถุงแน่น เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากหลังพุ่มไม้ ทั้งสองสะดุ้งหันไปพร้อมกันศศิรีบคว้าก้อนหินขึ้นมาในมือ ลมหายใจของนิดาเริ่มถี่ขึ้น เงาร่างหนึ่งปรากฏจากความมืด ชายในชุดทหารเปียกฝนเดินออกมา เลือดไหลจากแขนซ้ายของเขา และในมือไม่มีปืน มีเพียงผ้าขาวที่พันแน่นราวกับสัญญาว่าจะไม่สู้ อาทิตย์ เขามองพวกเธอด้วยสายตาที่อ่อนแรงแต่ยังคงอบอุ่น ฝนตกใส่หน้าเขาเป็นสาย แต่รอยยิ้มบางบนริมฝีปากยังคงมีอยู่ นิดาอุทานเสียงเบาศศิยืนนิ่งราวกับเวลาหยุดเดิน อาทิตย์ก้าวเข้ามาใกล้ เขาเอ่ยเสียงแผ่ว ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าฉันจะกลับมาศศิเข้าไปประคองเขาทันที เลือดจากแขนเขาไหลเปื้อนเสื้อของเธอ แต่เธอไม่สนใจ ดวงตาเธอสั่นไหวด้วยทั้งความดีใจและความเจ็บปวด พวกเขา นิดาพูดเสียงสั่น พวกนั้นยังอยู่ไหม อาทิตย์ส่ายหน้าเบาๆ ไม่ แต่พวกเราต้องรีบไปก่อนที่คนอื่นจะมาแทนที่พวกเขา ศศิพยักหน้าเธออุ้มเด็กไว้แน่นขึ้น สามคนและเด็กหนึ่งคนเริ่มเดินตามลำธาร ท่ามกลางเสียงฝนที่ยังคงตกไม่หยุด ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยโคลนและความมืด แต่ในความมืดนั้นมีบางสิ่งส่องแสงเล็กๆ ไม่ใช่จากไฟหรือฟ้าแลบ แต่จากความหวังที่ยังไม่ดับลงในหัวใจของพวกเขา เสียงระฆังจากวัดดังอีกครั้งจากไกลๆ เหมือนเสียงอำลา และเมื่อพวกเขาเดินหายไปในป่า ท้องฟ้าก็เริ่มสว่างขึ้นทีละน้อย แสงแรกของวันใหม่เริ่มปรากฏบนขอบฟ้า แต่ยังไม่มีใครรู้ว่าแสงนั้นจะนำทางพวกเขาไปสู่ที่ปลอดภัย หรือเพียงสู่บทใหม่ของสงครามที่ยังไม่จบ เสียงนกป่าดังแว่วขึ้นเมื่อแสงอาทิตย์เริ่มลอดผ่านยอดไม้ ละอองหมอกลอยคลอเคลียเหนือผืนน้ำ อาทิตย์เดินช้าแขนยังมีเลือดซึม แต่สายตาเขายังคงมองไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ศศิเดินข้างเขาเธอมองสีหน้าของเขาอย่างเงียบๆ ทุกครั้งที่เขาสะดุดเธอจะยื่นมือประคองโดยไม่ลังเล นิดาเดินตามหลังอุ้มเด็กไว้แน่น เสียงฝีเท้าของพวกเขาดังก้องอยู่บนทางโคลนที่ชื้น ลำธารไหลผ่านโขดหินเสียงน้ำกระทบหินดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ แต่ในความสงบนั้นกลับมีบางสิ่งแปลกไป อาทิตย์หยุดเดินทันที มือของเขายกขึ้นเป็นสัญญาณให้ทุกคนหยุด ศศิชะงัก นิดากอดลูกแน่นขึ้น เสียงนกรอบตัวเงียบลงทันใด มีเพียงเสียงลมพัดผ่านใบไม้เบาๆ อาทิตย์มองไปยังพุ่มไม้ด้านหน้า เงาเล็กๆเคลื่อนไหวอยู่ในนั้น เขาเอื้อมมือไปคว้ามีดพกจากเอว แววตาเข้มข้นเหมือนคนที่ชินกับความตาย พุ่มไม้สั่นแรงขึ้น ศศิยกมือขึ้นปิดปากตัวเอง หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบจะได้ยิน อาทิตย์ก้าวไปข้างหน้าอีกก้าว จากในพุ่มไม้เสียงร้องเบาๆดังออกมา เป็นเสียงของเด็กอีกคน เสียงที่สั่นและอ่อนแรง อาทิตย์นิ่งงันดวงตาเขาเบิกกว้าง เขารีบแหวกพุ่มไม้ออกทันที เบื้องหน้าเป็นเด็กหญิงตัวเล็กในชุดเปื้อนดิน ผมเธอพันกันยุ่งและในตาเต็มไปด้วยความกลัว เธอกอดตุ๊กตาผ้าขาดไว้แน่น เมื่อเห็นพวกเขาเธอถอยหลังจนชนต้นไม้ ไม่ต้องกลัว อาทิตย์พูดเสียงเบา เขาก้าวเข้าใกล้ช้าๆ แต่เด็กหญิงส่ายหัวแรง พวกเขาจะมาอีก เธอกระซิบแทบไม่เป็นเสียง ศศิรีบเข้ามาคุกเข่าข้างๆเด็ก ใครจะมา เธอถามเสียงอ่อนโยน เด็กหญิงมองไปรอบๆราวกับกลัวอะไรบางอย่าง ทหารพวกเขาฆ่าทุกคนในหมู่บ้าน คำพูดนั้นเหมือนมีดเฉือนลงกลางอกของทุกคน อาทิตย์หันไปมองทิศทางที่พวกเขามา กลิ่นควันจางๆยังลอยมาในอากาศ ความเงียบกลายเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุด เราต้องออกไปให้ไกลกว่านี้ อาทิตย์ตกล่าว น้ำเสียงของเขาเยือกเย็นแต่มั่นคงศศิอุ้มเด็กหญิงไว้ในอ้อมแขน นิดาก้าวเข้ามาช่วยพยุงอาทิตย์ ฝนเริ่มโปรยอีกครั้ง ละอองน้ำเย็นกระทบผิวเหมือนเตือนว่าพวกเขายังไม่ปลอดภัย พวกเขาเริ่มเดินต่อ เสียงฝนกลบทุกเสียงไว้ข้างหลัง แต่ท่ามกลางเสียงฝนนั้น แว่วเสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นจากที่ไกล อาทิตย์หยุดทันที เขาเงยหน้ามองท้องฟ้าที่เริ่มมีควันดำลอยต่ำศศิรู้ทันทีนั่นไม่ใช่เสียงฟ้าร้อง นั่นคือเสียงของเครื่องบินรบที่กำลังหวนกลับมาอีกครั้ง และแสงจากท้องฟ้าที่เริ่มสว่าง กลับค่อยๆถูกกลืนด้วยเงาดำของสงครามที่ไม่ยอมจบสิ้น เสียงเครื่องยนต์ดังชัดขึ้นเรื่อยๆ ลมแรงพัดผ่านยอดไม้จนใบไม้ปลิวว่อน เด็กชายเริ่มร้องไห้ศศิรีบก้มลงกอดเขาไว้แน่น อาทิตย์หันไปมองท้องฟ้า เครื่องบินลำหนึ่งกำลังลดระดับ เสียงโลหะฉีกอากาศเหมือนคำเตือนจากนรก เขารู้ดีว่ามันหมายถึงอะไร ทุกคนหมอบลง เขาตะโกน เสียงของเขาก้องกังวานแข่งกับเสียงเครื่องยนต์ศศิพาเด็กทั้งสองหมอบลงใต้ต้นไม้ใหญ่ นิดาคลุมร่างพวกเขาด้วยเสื้อคลุมผ้าเปียก อาทิตย์ยืนอยู่ข้างหน้า เขาจ้องมองท้องฟ้าดวงตาแข็งกร้าว มือกำมีดแน่นแม้รู้ดีว่ามันไม่อาจสู้กับเหล็กกล้าเหนือศีรษะ แต่ในใจเขามีเพียงความคิดเดียวปกป้องพวกเขาให้ได้ เสียงหวีดของระเบิดดังขึ้นจากฟ้า วินาทีนั้นทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่งศศิหลับตาแน่น อาทิตย์คว้าตัวเด็กชายเข้ามากอดไว้เต็มแรง เสียงระเบิดกระแทกพื้นไม่ไกลจากลำธาร แรงอัดทำให้ต้นไม้ล้มทั้งแถบ คลื่นฝุ่นและเศษไม้ปลิวเข้ามากระแทกร่างของพวกเขา กลิ่นควันและดินไม่แผ่กระจายเต็มป่า เสียงร้องของนิดาดังขึ้น อาทิตย์ เธอเห็นเขาล้มลงกลางควัน มือที่เคยจับมีดหลุดออก เลือดสีเข้มไหลซึมบนพื้นดินชื้นฝนศศิคลานเข้าหาเขาทันที เธอเรียกชื่อเขาซ้ำๆ เสียงของเธอสั่นและแตกพร่าในอากาศที่ร้อนจากแรงระเบิด อาทิตย์พยายามยกมือขึ้นแตะใบหน้าเธอ อย่าหยุดเดินต่อไป เขาพูดเบาๆ ดวงตาของเขาสั่นแต่ยังมีแสงแห่งความตั้งใจ อย่าให้สงครามพรากลูกไปด้วยศศิร้องไห้จนแทบไม่มีเสียง นิดากอดเด็กทั้งสองไว้แน่น เสียงเครื่องบินยังคงวนอยู่บนฟ้า แต่ฝนเริ่มตกหนักขึ้นเรื่อยๆจนกลบทุกเสียง อาทิตย์มองขึ้นไปยังท้องฟ้า รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้า ฝนมาแล้วพวกเขาจะรอด เขาพึมพำ ก่อนเปลือกตาจะปิดลงอย่างช้าๆศศิกรีดร้องชื่อเขาแต่ไม่มีเสียงตอบ เพียงเสียงฝนที่ตกกระทบพื้นและเสียงฟ้าร้องในไกลๆ นิดาจับมือเธอไว้แน่น เราต้องไป เธอพูดเสียงสั่น เขาตายเพื่อให้เรารอดอย่าทิ้งสิ่งนั้นไปเปล่าศศิมองร่างของอาทิตย์อีกครั้ง เธอพยักหน้าช้าๆ น้ำตาไหลปนฝนจนไม่รู้ว่าอย่างไหนมากกว่า ทั้งสองอุ้มเด็กไว้แน่น เดินลึกเข้าไปในป่า ข้ามลำธารที่เต็มไปด้วยเศษไม้และกลิ่นควัน ด้านหลังเสียงระเบิดยังดังต่อเนื่อง แต่ในทิศทางที่พวกเธอมุ่งหน้าไป เริ่มมีเพียงเสียงน้ำตกที่ไหลเบาๆ และแสงแดดอ่อนๆที่ลอดผ่านหมอกฝน สงครามยังคงดำเนินอยู่ไกลออกไป แต่สำหรับพวกเธอมันเพิ่งเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง การเดินทางเพื่อหาที่หลบภัย การรักษาชีวิตเล็กๆสองชีวิต และการพกชื่อของชายคนหนึ่งไว้ในหัวใจตลอดไป เสียงน้ำตกดังใสจากที่ไม่ไกล หมอกบางลอยคลุมเหนือยอดไม้ กลิ่นใบไม้เปียกชื้นแตะปลายจมูกศศิพาเด็กทั้งสองเดินอย่างช้าๆผ่านทางแคบในป่า รอยเท้าของพวกเธอทิ้งรอยไว้บนดินโคลน ทุกก้าวเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและความกลัว นิดาเดินเงียบมือยังคงจับแขนศศิไว้แน่น ไม่มีคำพูดใดระหว่างพวกเธอมีเพียงลมหายใจที่สั่น เด็กหญิงในอ้อมแขนของศศิเริ่มกระซิบเบาๆ ฉันหนาว เสียงนั้นแผ่วเหมือนลมหายใจสุดท้ายศศิถอดผ้าคลุมเปียกออกมาห่มให้เธอ น้ำตาไหลลงผสมกับหยดฝน อดทนไว้นะลูก เธอพูดช้าๆ เราจะถึงหมู่บ้านอีกฟากหนึ่งในไม่ช้า แต่เธอรู้ในใจว่าไม่แน่ใจเลยว่ามีหมู่บ้านนั้นอยู่จริงหรือไม่ เธอพูดเพียงเพื่อไม่ให้ความกลัวกลืนกินพวกเขา เสียงป่ารอบข้างเริ่มดังขึ้น เสียงจิ้งหรีดและนกกลับมาทำให้ความเงียบไม่โดดเดี่ยวเกินไป แต่ในเสียงนั้นมีเสียงบางอย่างที่ต่างออกไป เสียงฝีเท้าเบาๆจากหลังพุ่มไม้ นิดาหันขวับไปทันที เธอกำก้อนหินไว้ในมือศศิอุ้มเด็กแน่นมองไปทางเดียวกัน เงาร่างสีเทาขยับอยู่ท่ามกลางเงาไม้ ลมหายใจของทั้งสองหยุดชั่วขณะ เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา แล้วเสียงไอแผ่วๆดังออกมาจากเงานั้น ชายแก่คนหนึ่งปรากฏขึ้นถือไม้เท้ากับถุงข้าวแห้ง อย่ากลัว เขาพูดด้วยน้ำเสียงแหบ ข้าได้ยินเสียงระเบิดจากฝั่งเหนือข้ามาตามเสียงร้องเด็กศศิและนิดามองหน้ากัน ความโล่งใจแผ่วเบาแล่นผ่านหัวใจทั้งสอง ชายชรามองเลือดที่เปื้อนแขนศศิ และแววตาเหนื่อยล้าของพวกเธอ เขาพยักหน้าเบาๆ ไปกับข้าเถิดที่กระท่อมข้ายังมีข้าวมีไฟมีที่หลบฝน เสียงฝนเริ่มตกแรงขึ้นอีกครั้ง ใบไม้ไหวแรงจนเสียงดังราวกับเสียงคลื่น ศศิพยักหน้าทั้งคู่ช่วยกันพาเด็กเดินตามชายชราไป ทางเล็กๆนั้นลื่นจนเกือบล้มหลายครั้ง ไม่นานกระท่อมไม้เล็กๆก็ปรากฏในหมอก ควันไฟลอยออกจากปล่องหลังคา กลิ่นข้าวต้มและควันไม้หอมอ่อนๆลอยมาแตะจมูก สำหรับพวกเธอกลิ่นนั้นเหมือนกลิ่นของความปลอดภัย ชายชราจุดไฟเพิ่มในเตา แสงส้มอุ่นสะท้อนบนใบหน้าของพวกเขา